สวัสดีค่ะ สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี สาขาอำเภอเดชอุดม ยินดีต้อนรับท่านผู้เข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพื่อทำการขอรับใบอนุญาตขับรถ และผู้ประจำรถทุกท่าน ในการรับชมและศึกษาวิดีทัศน์ แนะนำหลักเกณฑ์ กฎ กติกา เพื่อใช้ปฏิบัติในการเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกายค่ะ เมื่อท่านได้รับเอกสารคำขอจากเจ้าหน้าที่แล้ว ให้นำเอกสารดังกล่าว ขึ้นไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ชั้น 2 โดยนำเอกสารวางที่ตะกร้า ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รอรับเอกสารคำขอ และจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบสมรรถภาพร่างกายดังนี้ค่ะ 1. ทดสอบตาบอดสี โดยยืนห่างจากป้ายสี 2-3 เมตร และจะมีเจ้าหน้าที่ชี้ป้ายสี ให้เรียกชื่อสีนั้นให้ถูกต้อง หากผิดเกิน 2 ครั้งถือว่าไม่ผ่านนะคะ 2. ทดสอบสายตาทางกว้าง ซึ่งจะเป็นการทดสอบการมองเห็นกระจกข้างค่ะ โดยให้จ้องที่จุดสีตรงกลาง แล้วจะมีสีต่างๆขึ้นมาให้เห็นทางหางตาทั้งสองข้าง และให้ตอบว่าสีที่หางตานั้นคือสีอะไร 3. ทดสอบการตอบสนองของเท้า โดยการเหยียบคันเร่ง แล้วเหยียบเบรกทันทีเมื่อเห็นสัญญาณไฟแดง ซึ่งต้องผ่านเกณฑ์ 2 ใน 3 ครั้งนะคะ 4. ทดสอบสายตาทางลึก โดยการกดปุ่มเลื่อนเสาสองต้นให้อยู่ในตำแหน่งที่ตรงกัน หลังจากที่ท่านผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านรอรับเอกสารจากเจ้าหน้าที่ ลงมาติดต่อบริเวณชั้นหนึ่ง หากสอบไม่ผ่าน ให้ท่านรับใบนัด เพื่อมาสอบแก้ตัวในวันถัดไปค่ะ วิสัยทัศน์กรมการขนส่งทางบก เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ในการควบคุม กำกับ ดูแลระบบการขนส่งทางถนน ให้มีคุณภาพและปลอดภัย ขอให้ทุกชีวิตปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในทุกเส้นทาง ด้วยความขอบคุณจากสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี สาขาอำเภอเดชอุดม